มีข่าวจากหน่วยงานวิจัยนะครับจากทางวช.ครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติโดยเมื่อวันที่ 16 และ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้มอบหมายให้นางสาวสตกมล เกียรติพานิชผู้อำนวยการกองบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรม 2 เป็นตัวแทนจากวช.พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ประธานคณะผู้ตรวจสอบทางวิชาการกลุ่มเรื่องสังคมไทยไร้ความรุนแรงปี 2566 และคณะผู้ทรงคุณวุฒิลงพื้นที่ติดตามประเมินผลและร่วมสังเกตการณ์การสาธิตใช้งานระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนด้วยเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติณหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดครับซึ่งโครงการดังกล่าวมีพลอากาศตรีจิรชัยผุดผ่องรองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมเป็นหัวหน้าโครงการโดยนางสาวสตกมลเกียรติพานิชผู้อำนวยการกองบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรม 2 กล่าวนะครับว่าวช.ในฐานะหน่วยงานหลักของการสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมมีการขับเคลื่อนโครงการวิจัยและนวัตกรรมในหลากหลายมิติ ในส่วนของมิติทางด้านสังคมและความมั่นคงเป็นหนึ่งในมิติที่วช.ให้ความสำคัญอย่างยิ่งครับซึ่งโครงการวิจัยและพัฒนาระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนด้วยเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติอยู่ภายใต้แผนงานกลุ่มเรื่องสังคมไทยไร้ความรุนแรงครับทำให้ประชาชนปลอดภัยทางด้านทรัพย์สินและสวัสดิภาพสาธารณะโครงการนี้เป็นโครงการวิจัยที่วช.ให้การสนับสนุนกับกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมได้นำเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ลดปัญหาการข้ามแดนผิดกฎหมายครับสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนและประเทศชาติและสามารถพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้ รองศาสตราจารย์ดร.ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ครับประธานคณะผู้ตรวจสอบทางวิชาการกลุ่มเรื่องสังคมไทยไร้ความรุนแรงปี 2566 กล่าวครับว่าในฐานะที่วช.ได้มอบหมายให้เป็นประธานคณะผู้ตรวจสอบทางวิชาการโครงการวิจัยและพัฒนาระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนด้วยเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัตินี้ครับซึ่งมีการพัฒนาระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนให้มีความทนทานและทันสมัยยิ่งขึ้นโดยดำเนินการวิเคราะห์ลักษณะภูมิประเทศและกำหนดพื้นที่วิจัยสำหรับการออกแบบวางระบบออกแบบและติดตั้งโครงข่ายสื่อสารสำหรับเฝ้าตรวจแนวชายแดนที่เหมาะสมกับลักษณะภูมิประเทศของไทยครับและพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยความมั่นคงโดยใช้โครงข่ายเซ็นเซอร์ไร้สายเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคตด้วยครับพลอากาศตรีจิรชัยผุดผ่องรองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมได้กล่าวถึงแนวคิดที่มารวมถึงการนำไปใช้ประโยชน์ของโครงการวิจัยนี้นะครับว่าโครงการวิจัยและพัฒนาระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนด้วยเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ป้องกันการข้ามแดนผิดกฎหมายโดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ประโยชน์สามารถใช้งานได้ง่ายครับและควบคุมพื้นที่เข้าถึงยากรวมถึงลดปริมาณกำลังทหารตรวจแนวชายแดนลงครับซึ่งได้พัฒนาระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนโดยใช้โครงข่ายสื่อสารระยะไกลที่มีคุณสมบัติกินพลังงานต่ำใช้เซ็นเซอร์วัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับทั้งชีวิตและทรัพย์สินโดยระบบเซ็นเซอร์จะทำงานคล้ายกับการนำหูแนบพื้นดินเลยนะครับสามารถตรวจจับและคัดกรองเสียงหรือความถี่ในการสั่นสะเทือนของก้าวเดินมนุษย์ที่มีความแตกต่างจากสัตว์หรือการเคลื่อนไหวอื่นๆได้นอกเหนือจากนี้มีความคาดหวังครับว่าประชาชนจะมีความสงบปลอดภัยและเป็นประโยชน์สูงสุดกับประเทศต่อไปทั้งนี้วช.ได้ให้การสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมประจำปี 2566 แผนงาน P14 พัฒนานโยบายและต้นแบบเพื่อสร้างสังคมไทยไร้ความรุนแรงครับประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งสวัสดิภาพสาธารณะในการดำรงชีวิตโดยใช้การวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม สังคมไทยไร้ความรุนแรงและอยู่รวมกันอย่างสันติซึ่งการลงพื้นที่ติดตามประเมินผลและร่วมสังเกตการสาธิตการใช้งานในครั้งนี้นะครับเพื่อนำผลงานวิจัยมาใช้ประโยชน์และนำข้อบกพร่องมาแก้ไขทำให้เกิดเซ็นเซอร์ตรวจวัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติสามารถใช้งานได้ในระยะที่ไกลขึ้นมีความแม่นยำมากขึ้นและทำให้การเฝ้าตรวจแนวชายแดนนั้นสะดวกยิ่งขึ้น ข่าวจากทางวช.ครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ